หลายคนคงเคยมีปัญหานี้ นอนดีๆ แล้วกลางดึกตื่นมาฉี่ บางคนต้องลุกฉี่ถึง สองถึงสาม ครั้งต่อคืน นอนไม่เต็มอิ่ม ตื่นเช้ามาเหนื่อยอ่อน วันนี้มาแชร์ ห้า เทคนิคง่ายๆ ที่จะช่วยให้นอนหลับสนิท ไม่ต้องตื่นมาฉี่กลางดึกอีกต่อไป เทคนิคแรก หยุดดื่มน้ำก่อนนอน สาม ชั่วโมง เคล็ดลับนี้ฟังดูธรรมดาแต่ได้ผลมาก หยุดดื่มน้ำก่อนนอน สาม ชั่วโมง ยกเว้นแค่จิบน้ำเปล่านิดหน่อยตอนแปรงฟัน ถ้าเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำมากๆ ให้ดื่มให้เต็มที่ตั้งแต่เช้าถึงบ่าย แล้วค่อยๆ ลดลงตอนเย็น อย่าลืมว่าน้ำผลไม้ น้ำชา กาแฟ เบียร์ เหล้า เหล่านี้ทำให้อยากฉี่มากกว่าน้ำเปล่าอีก โดยเฉพาะเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จะกระตุ้นให้ไตทำงานมากขึ้น เทคนิคที่ สอง นั่งฉี่แทนการยืน สำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ ลองเปลี่ยนจากยืนฉี่เป็นนั่งฉี่ดู เวลานั่งกล้ามเนื้อจะผ่อนคลายมากกว่าทำให้เกิดการบีบออกหมดกว่า ไม่เหลือปัสสาวะค้างในกระเพาะ ถ้าใครอายที่จะนั่งฉี่ ลองทำตอนที่ไม่มีใครดู หรือตอนกลางคืนก็ได้ เพื่อสุขภาพของตัวเองเป็นสำคัญ เทคนิคที่ สาม ยกขาก่อนนอน วิธีนี้คนแก่สมัยก่อนรู้กันดี ก่อนเข้านอนให้นอนราบ แล้วยกขาทั้งสองข้างชิดกำแพง สูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซน ค้างไว้ สิบถึงสิบห้า นาที การยกขาจะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น น้ำที่คั่งค้างตามข้อเท้า น่องจะไหลกลับสู่หัวใจ ลดปริมาณน้ำที่จะถูกกรองออกมาเป็นปัสสาวะในตอนกลางคืน เทคนิคที่ สี่ อุ่นเท้าก่อนนอน เท้าเย็นทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี น้ำจะไปคั่งค้างตามขา เวลานอนแล้ว น้ำพวกนี้จะไหลกลับมาที่หัวใจ แล้วถูกส่งไปที่ไตทำให้อยากฉี่ วิธีอุ่นเท้าง่ายๆ ด้วยการแช่น้ำอุ่นก่อนนอน หรือใส่ถุงเท้าหนาๆเวลานอน หรือใช้ไฟฟ้าอุ่นเท้าก่อนเข้านอน ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เทคนิคที่ ห้า ปรับท่านอนให้ถูกต้อง หลายคนชอบนอนคว่ำหรือนอนตะแคง นี่อาจทำให้กดทับกระเพาะปัสสาวะทำให้รู้สึกอยากฉี่ง่าย ลองเปลี่ยนมานอนหงาย หรือถ้านอนตะแคง ต้องใช้หมอนรองระหว่างขา เพื่อไม่ให้ขาข้างบนไปกดขาข้างล่างทำให้เลือดไหลเวียนดี อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ อย่ายกหัวสูงเกินไป หมอนแค่ หนึ่งถึงสอง ใบพอ หัวสูงเกินไปจะทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี นอกจาก ห้า เทคนิคหลักแล้ว ยังมีเคล็ดลับเสริมอีก สอง ข้อ เคล็ดลับเสริม ข้อแรก ระวังอาหารเค็มตอนเย็น อาหารเค็มทำให้กระหายน้ำ ถ้ากินของเค็มตอนเย็น เช่น น้ำปลาร้า ผักดอง ปลาแห้ง จะทำให้อยากดื่มน้ำมาก แล้วกลางคืนก็ต้องลุกฉี่ ถ้าอยากกินของเค็ม แนะนำให้กินตอนกลางวัน มีเวลาให้ร่างกายขับน้ำส่วนเกินออกไปก่อนนอน เคล็ดลับเสริม ข้อ สอง เช็คยา บางชนิดของยามีผลข้างเคียงทำให้ขับปัสสาวะมาก เช่น ยาขับปัสสาวะ ยาความดันโลหิตบางชนิด ถ้ากำลังกินยาพวกนี้ ลองปรึกษาหมอดูว่าสามารถกินตอนเช้าแทนตอนเย็นได้ไหม สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าเพิกเฉยกับอาการนี้ ถ้าทำตามแล้วยังไม่ดีขึ้น หรือมีอาการปัสสาวะขุ่น ปวด หรือมีเลือดปน ต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริง การนอนหลับเต็มอิ่มเป็นพื้นฐานสำคัญของการมีสุขภาพดี ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปฏิบัติดู รับรองจะนอนหลับสบายขึ้นแน่นอน ใครมีวิธีแก้ปัญหาตื่นกลางคืนเพิ่มเติมมาแชร์กันได้นะ หรือถ้าลองทำตามแล้วได้ผลดีแค่ไหน มาบอกกันด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้คนอื่นๆที่มีปัญหาเดียวกัน